แม่ซื้อไก่ทอดสามชิ้น กุ๋งกิ๋งขอให้แม่ซื้อเพิ่มอีกสองชิ้น เอ แม่ต้องซื้อไก่ทอดทั้งหมดกี่ชิ้นกันนะ ชวนเด็กๆมาสนุกกับคณิตศาสตร์ ด้วยนิทานเสริมทักษะที่เหมาะสำหรับหนูน้อยวัยอนุบาล เรียนรู้ผ่านเรื่องราวในชีวิตประจำวันของกุ๋งกิ๋ง หนังสือชุด ชอบคณิตคิดสนุก นิทานภาพคำกลอน และกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆสนุกสนานอย่างมีสาระ โดยนักการศึกษาปฐมวัย พร้อมคำแนะนำในการใช้นิทานอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งชุดมีสี่เล่ม กุ๋งกิ๋งเที่ยวตลาด กุ๋งกิ๋งเที่ยวร้านขายของเล่น กุ๋งกิ๋งเที่ยวร้านหนังสือ และกุ๋งกิ๋งเที่ยวสวนสาธารณะ กุ๋งกิ๋งเที่ยวตลาด เรื่องของการนับและจำนวน เด็กๆจะสนุกกับการนับสิ่งต่างๆ เปรียบเทียบจำนวน มากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน รู้จักการเพิ่มขึ้นและการลดลงของจำนวน และเรียนรู้เรื่องของจำนวนและตัวเลขอาราบิกไทย กุ๋งกิ๋งเที่ยวร้านขายของเล่น เรื่องของรูปเรขาคณิตและมิติสัมพันธ์ เด็กๆจะได้รู้จักรูปเรขาคณิต ตำแหน่งที่อยู่ของสิ่งนั้น รู้จักการต่อเข้า แยกออก และการบรรจุ รวมทั้งรู้จักทิศทาง กุ๋งกิ๋งเที่ยวร้านหนังสือ เรื่องของเวลาและตัวเลขในชีวิตประจำวัน เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเวลา ตัวเลขในชีวิตประจำวัน มูลค่าของเงินและการเรียงลำดับเหตุการณ์ กุ๋งกิ๋งเที่ยวสวนสาธารณะ เรื่องของการวัดและการประมาณค่า เด็กๆจะรู้จักการวัดขนาด ความยาว ชั่งน้ำหนัก อุณหภูมิ การตวง ปริมาตร พื้นที่ และระยะทาง พัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ ภาษา ฝึกการคิดเชื่อมโยง จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ โดยนิทานพร้อมกิจกรรมจากชุด ชอบคณิตคิดสนุก โดยสำนักพิมพ์ Happy Kids บริษัท Plan For Kids จำกัด